มา unbox ดูอุปกรณ์ที่แถมให้ในชุดเริ่มต้นกันนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่อง iMAN นะครับผม เป็นกล่องกระดาษหุ้มอีกทีนึง ก็เป็นกล่อง ผิดด้าน ไปประกันนะครับ ประกันก็จะเป็นประกันศูนย์ iMAN 2 ปีนะครับ หมดประกันก็อะไหล่มีครบ ทั้งหมดนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นสต็อกในไทยนะครับ ไม่ต้องรอสั่งจากนอกเป็นเดือนๆ หรือหาเครื่องสำรองมาใช้นะครับผม เราจัดการให้ได้ไม่เกิน 3 วันนะครับ รับไปทำงานต่อได้เลย รายละเอียด ทั้งหมดดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ พวกราคาอะไหล่อะไรประมาณนี้ ก็จะมีตัวเครื่องครับ ทุกตัว QC แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม มีรอยปั๊มอยู่ ก็จะมีเลขตัวเครื่องก็จะตรงกันนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ในเว็บไซต์นะครับ มีแบตเตอรี่ 4MR นะครับ แถมให้ในชุดเริ่มต้นจะเป็น 4MR เช็คไฟตรงนี้ แบตเตอรี่ก็ประกัน 1 ปีนะครับ ถ้าใช้ไม่พออัปเกรดเป็น 6 ได้ หรือไม่ก็ซื้อเพิ่มนะครับ ในกล่องสามารถใส่ได้ทั้ง 4 แล้วก็ 6 นะครับ โฟมตัวนี้มัน ทำมา support แล้ว นี่นะครับก็จะปิดได้ นี่ครับ ปิดได้สนิท 2 ml ก็มีนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่น่าจะใช้ไม่พอ ตัวใหญ่ก็จะแนะนำเป็น 4 กับ 6 ขนาดก็ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ สูงกว่า ที่ชาร์จครับ ที่ชาร์จอันนี้เป็นที่ชาร์จปกติเนาะ อยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ 4 แอมป์ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มนะครับ จากหมดเกลี้ยง ถ้าไม่หมดเกลี้ยงก็ไม่น่าจะถึง ส่วน fast charge ก็มีครับ แต่ fast charge ต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้เป็น 4 แอมป์ชาร์จแบต 4 แอมป์ใช้เวลา 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ จากหมดเกลี้ยง ถ้าไม่หมดเกลี้ยงก็อาจจะครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ แต่แนะนำอย่าใช้จนหมดเกลี้ยงนะครับ มันจะเสื่อม ในชุดเริ่มต้นก็จะให้เป็นเท่านี้ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็กล่องเก็บอุปกรณ์อย่างดีนะครับ ก็กระดาษใส่ตัวนี้ 7,995 บาทนะครับผม ชุดเริ่มต้นประกันศูนย์ 2 ปี ราคา 7,995 บาทนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ คือมีครบชุดพร้อมใช้นะครับ มีแบต มีที่ชาร์จ มีใบประกัน ครบหมดเลยครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ